อาจารย์ลั่น นิ้วอาจารย์ลั่น
นิ้วฉันลั่นไม่เห็นได้ยินเลย เนี่ยเห็นไหม อย่างเงี้ย กดขึ้นมา กดขึ้นมา ถ้าเธอไม่ถนัดเธอก็จับไว้ เพราะไม่งั้นเวลาเธอทำอ่ะสองมือแล้วหัวเขายกอ่ะแรงไม่มีไง นึกออกไหม เสร็จแล้วตรงนี้บ่าใช่ไหมทีเนี้ยเราก็จะ เนี่ย กดอย่างนี้นะ นิ้วโป้งวางที่แนวบ่า เวลากดเนี่ยกดทีละข้าง สมมุติเรากดข้างนี้ใช่ไหมเราโยกตัวมา เนี่ยมันจะลงลึก ก็โยกข้างนี้ เนี่ยมันจะลงลึกมากเลย เนี่ยดูที่เรากดอย่างนี้อีก แล้วเธอว่าถึงเวลาที่นั่ง เขาจะนวดสบายไหมเธอจะสบายด้วย แล้วลูกค้าก็ไม่เจ็บ เห็นนิ้วไหมว่าแนวบ่า เนี่ยดูนะ กดแนวบ่า กดทีละข้างนะ ไม่ได้กดพร้อมกัน เนี่ยทิ้งน้ำหนักไปทีละข้างเลย เสร็จแล้วนิ้วล้วงเข้าไป ตรงนี้สะบัก ตรงนี้กระดูกสันหลังถูกไหม ตรงนี้จะเป็นที่ว่างๆ เอานิ้วล้วงเข้าไป
ล้วงถึงไหมอาจารย์
ยกนิดนึง มันหนัก
<laughs>
วาง
อืม
แล้วไม่ต้องให้เขายก น้ำหนักตัวเขาว่าจะทับมือเรา กดแล้วดึงขึ้น
อันนี้คือ
ตรงแนวสะบักหรือไงคะตรงนี้
ตรง ตรงระหว่างแนวสะบักใช่ไหมคะอาจารย์อาจารย์
นี่กระดูกสันหลัง
ค่ะ
นี่สะบัก
ค่ะ
อ่ะ เธอวางกระดูกสันหลังสิ กระดูกสันหลังอยู่ตรงไหน
ตรงนี้ ไม่ตรงตรงกลางตรงกลาง
เออ ตรงกลาง
ตรงกลางนี้แต่อันนี้สะบัก
กระดูกสันหลังอยู่ตรงกลางใช่ไหมเพราะนั้นตรงนี้ก็จะเหลือเนื้อใช่ไหม
อ่า
เนี่ยแหละ
ค่ะ
สี่นิ้วเข้าไปตรงนั้นแหละ
อ๋อ
แล้วก็กดอย่างเงี้ย กดขึ้นมาอย่างเงี้ย คือน้ำหนักที่เรากดเนี่ยตัวเขาทับอยู่ใช่ไหม พอกดเสร็จแล้วพอเราโกยอย่างเงี้ย
มันก็ได้แรง
นิ้วเราไม่ได้เลื่อนนะ เหมือนโกยอ่ะ
แนวสะบัก
นึกออกป่ะ เนี่ยวาง วางมา เนี่ย
ข้างๆระหว่าง
กดยกขึ้นมาอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็ดึง
อืม
ตรงเนี้ยทำดีๆเขาจะสบายมาก
อืม
แล้วตรงเนินหน้าอกเนี่ย จะวางอย่างนี้นะ แต่ไม่ได้ดันพร้อมกันนะ
แนวสลับ
ตรงนี้ก็ได้อะไรตรงที่เวลาเราทำท่าไหว้พระเอามือใส่ไหม กล้ามเนื้อตรงนี้มันจะยืด มันจะคลายทำให้เขาหายใจสะดวก
อืม
เพราะฉะนั้นลูกค้าจะบอกโอ้มันโล่งดีจัง
หายใจอิ่ม
อืม เนี่ยมันจะอยู่ชิดกับไหปลาร้าเลย
อืม
อ่า
ค่ะ
เสร็จแล้วมือประสาน เนี่ยตอนนี้นะเราจะวางเนี่ยแนวเส้น แนวเส้นเส้นเอ่อ
เส้นแขน
เนี่ยเส้นเส้นสองสิ
เออ
แนวเนี้ย เนี่ย กดมา เนี่ยกดสี่นิ้วกดแล้วก็ดึง แนวเนี้ยเส้นหนึ่งแขนนอก
เส้นหนึ่ง
เนี่ยกดอย่างนี้นะโยกเยกเสร็จแล้วก็ตั้งมือขึ้นมา เดี๋ยวนี้ได้แนวเส้นหนึ่งแขนใน เอ้ยเส้นสองแขนใน เอ้ยเส้นสองแขนนอก นึกออกไหม
ไม่ไม่มีใครทักอาจารย์เลย
เส้นสองแขนนอก
อาจารย์ทักตัวเอง
เนี่ยเส้นสองแขนนอก ที่เมื่อกี้เราอ่ะเส้นหนึ่งแขนนอก
เส้นหนึ่งแขนนอก
อืม
เส้นสองแขนนอก เส้นสองแขนนอก